ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีพี่โอสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีราชาครับ
ครับ
ก็วันนี้หนุ่มฮอตมาเหมือนเดิมพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับผม
ฮอตฮอตจริงๆเลยโอ้โห
อ๋อฮอตที่แปลว่าร้อนนะ
ฮอตที่แปลว่าร้อนเลยถ้าฮอตดอกนี่หิวเลย
ครับผม ก็
มาเวลาเดิมนะเที่ยงครึ่งนะ
ครับ
เนี่ยเวฟสายดันตัวจริงนะนี่แหละวาวลั่นมาจากไกล
ครับผม
โอ้โห็
ก สวัสดีเพื่อน TikTok เพื่อน
ครับ
TikTok นี่ดูแต่รูปภาพนะ <laughs> เสียงอาจจะไม่ได้ดัง
ไม่ก็เสียงอาจเดี๋ยวพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
นะสำหรับช่องทาง
ดู
TikTok
พามาดูวิวทำเลเพลินๆไปก่อนช่วงนี้
เดี๋ยวกำลังหาอุปกรณ์มาเสริมนะ
ผม
ก็วันนี้เรามาพามาดูที่ดินสวยๆพี่โอ
ครับผม
นะครับอยู่นี่เลยตอนนี้เราติดถนนเส้น
ไปไหน
บ้านหัวหาดหาดเสือเต้นคุ้งตะเภาหัวหาดหาดเสือเต้น
บ้านหัวหัด ครับผม
นะครับก็เอาง่ายๆภาษาชาวบ้านแล้วก็เส้นที่จะไปโรงงานน้ำตาลเอกลักษณ์
ครับ
นะครับเป็นถนนเส้นลาดยางนะเส้นหลักเลยก็มาจากตรงแยก
ครับผม
คุ้งตะเภาเนี่ยสักประมาณเท่าไหร่กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
ประมาณ1 กิโลครึ่ง
ตอนนี้ก็ เป็นสี่แยกตอนนี้มีอนุสาวรีย์ท่านพ่อพญาพิชัยเข้ามา
ใช่
ประดิษฐานอยู่ที่นี่
ใครผ่านไปผ่านมาก็เข้าไป สักการะกันได้นะแล้วก็ด้านในก็มีพระใหญ่ด้วย
ครับผม ครับ
นะของที่นั้นเสียงเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
ก็อาจวันนี้เราอาจจะ เปิดตรงนี้มันอาจจะมีเสียงรบกวนเรื่องรถเรื่องอะไรหน่อยเพราะอย่างที่บอกทำเลมันเป็นเส้นหลักนะครับก็เนี่ย
ครับผม อ่า
พาให้มาดูกันจ่าๆเลยว่าเนี่ยรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเยอะ นะครับมาพี่โอ
ครับผม
ผมขอรายละเอียดแปลงนี้หน่อย
ก็วันนี้นะครับทาง A Message ของเราพามาชมที่ดินสวยๆครับสำหรับ สร้างบ้านทำที่อยู่อาศัยหรือว่า ทำบ้านสวน
ครับพี่
ครับผมบนเนื้อที่1ไร่1งาน49ตารางวานะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคุ้งตะเภาบ้านหัวหาด
บ้านหัวหาดนะ
ครับผม
ครับผมก็เข้าจากเส้นหลักเนี่ย50 เมตร
ครับ
เนี่ยเส้นนี้เลยเส้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเราพาเลี้ยวเข้าซอยไป50
แน่
เมตร
ครับผม
นะก็รูปแปลงหน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์นะ
ใช่ก็ติดถนนสาธารณประโยชน์ติดถนนซอยนี่ประมาณสัก90เมตรได้
90 เมตร
ครับผมลึกก็ เกือบ30เมตรประมาณ 20กว่าเมตร24 25
โอ้โห รูปแปลงสวยดิแทงเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะ
ครับผม ครับผม
ใช่ไหม
ก็หน้าติดถนนซอยนี่กว้างเลย
กว้างเลยสามารถจัดล็อกได้อย่างเงี้ย
ครับ ครับผม
โอ้โหเสียงดังฟังชัดขอบคุณพี่เก่งครับแสดงว่าแปลงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันดีกว่า
ครับผม ครับ
นะครับข้างในเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่เลยแปลงนี้สามารถ
ก็
แบ่งล็อกขายได้นะถ้าเกิดใครไม่ซื้ออ่ะไม่สะดวกซื้อเก็บไว้เดี๋ยวชวนเพื่อนชวนฝูงเข้ามาซื้อ
ครับ
แบ่ง2แบ่ง3แบ่ง4ได้เลยเพราะหน้ากว้าง90
อ่า
เมตร
ครับผม
ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูด้านในกันไป
ครับผม
โอเค let's go นี่เจอรถคันนี้นะ
น่ะ
นี่บอกได้งวดนี้
เจอรถคันนี้ โบกได้
บอกได้
โบกเรียกได้รับใช้ได้
บอกได้บอกได้ บอกได้
ครับผม เปิด อุปกรณ์เยอะไม่มีมือเปิด
ก็นี่เลยนะก็เมื่อกี้เราอยู่ตรงเส้นถนนใหญ่ใช่ไหม นี่เลย ก็จากตรงแยกเข้ามาแยกคุ้งตะเภานะเข้ามาประมาณ 1.5 กิโลเมตรผ่านวัด ผ่านตัววัดแนวคีรีเข้ามาแล้วกัน
ครับผม
นี่นะผ่านวัดหัวหาดเข้ามานะครับก็จะมาเจอสักประมาณ1 กิโลครึ่งมาเจอซอยนะครับ ฝั่งอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะ
ครับผมก็เพื่อน
แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป50
เพื่อนชาว TikTok อาจจะไม่รู้ว่า เราไลฟ์กันที่ไหนที่นี่ก็คือ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์พามาชมบรรยากาศวิวสวยๆที่อุตรดิตถ์
ถูกต้องเราบริษัท
ครับผม
AM assets ครับเป็นบริษัทดูแลเรื่องการตลาดนะเป็นโบรกเกอร์
ครับผม
เรารับฝากซื้อฝากขายที่ดินนะใครต้องการที่ดินสวยๆราคาโดยตรงจากเจ้าของเนี่ย
อ่า
กดติดตามเราไว้นี่ดีกว่านี่เลยเข้ามา50
อ่าครับผม
เมตร
ครับ
นี่ที่จริงอ่ะฝั่งขวามือเนี่ยถึงเขตที่เราแล้วนะ
อ่า
เนี่ยเข้ามานิดเดียว
นิดเดียว
นะครับ แล้วก็รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆเลยเดี๋ยวท่านใดมองภาพไม่ออกเดี๋ยวผมไปแปะภาพมุมสูงให้จะเห็นได้ชัดมากกว่านี้แต่นี่เราพามาดูบรรยากาศแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตจอดตรงนี้เลยเดี๋ยวเราพาเดินดูจอดในร่มนี่แหละ
ครับผม อ่า
โอเค
ครับผม ก็อันนี้จะเป็นที่ดินเปล่านะครับที่ดินเปล่าก็
ครับ
จะปลูก ไม้ผลไว้ พวกต้นมะม่วงแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นละกำเนาะพวกสละ
สละ
สไลเดอร์ฮะ สละไซเดอร์
<laughs> นี่ครับตรงที่นาชามองเห็นอยู่เนี่ยนาชาเดี๋ยวส่องมาทางนี้นิดนึง
<laughs> ครับผม
เราจะเห็นเลยว่ามันเป็นเนินนะที่เนินนะ
อ่า
ที่มันเป็นแบบ slope ลงมานะพี่โอ
ครับผม
ใช่แล้วก็ที่สำคัญหน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์เนี่ยเท่าไหร่นะพี่โอ
90กว่าเมตรอะตั้งแต่ข้างบนใช่ไหม
ใช่
แนวจนถึงหลักเขตก็เลยป้ายโฆษณาป้ายนะครับ
โอ้ที่ดินสวยนะครับนี่แทบจะเสมอถนนสาธารณประโยชน์นี้อยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญมีน้ำมีไฟมีสาธารณูปโภคครบนะ
ครับผม ก็ ครับผมก็ถ้าถัดจากที่ดินของเราไปแล้วข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่านใช่ไหม
ของอุตรดิตถ์ของเราเองครับผม
ใช่แล้วก็ด้านหลังก็มียังมีบ้านคนมีอะไรกันอยู่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบโดดเดี่ยวนะเพราะฝั่งตรงข้ามก็มีบ้านคน
ครับผม อ่า
มีเพื่อนบ้านแล้วล่ะแล้วก็ฝั่งด้านหน้าอย่างที่ผมบอกอะ
ครับ
ท่านใดที่กำลังหาไว้ทำเกษตรนะทำบ้านสวน
อ่า ครับผม
หรือไม่ก็เกิดนั้นก็มีเพื่อนมีฝูงแล้วอยากจะหาที่สักแปลงนึงมาแบ่งไว้อยู่กัน
อ่า
ผมว่าแปลงนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะหน้ากว้างมันหน้ากว้างติดถนนสาธารณะเยอะเราสามารถแบ่งกันได้
ก็ ใช่ ครับผม ก็ แบ่งเป็นล็อกล็อกล็อกสบายเลยเพราะว่าลึกมันลึกประมาณก็
ใช่
เกือบ30 เมตรอ่ะ
ตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยนี่เขาเทเป็นแอดฟันไว้นะแต่เป็นเทแบบบางๆอ่ะแต่ก็ผมว่าในอนาคตอ่ะมันเป็นคอนกรีตอยู่แล้วล่ะ
อ่า ครับผม เป็น ใช่เป็นอยู่แล้วถ้าว่ามันอยู่ในเขตตอนนี้ก็เป็นเขตเทศบาลคุ้งตะเภาเขาก็
เท่าที่ดู ใช่
ถ้ามีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยก็เทศบาลเขาก็เอามาทำ
เอ๊ะเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรพี่โอเป็น
อ๋อนส โฉนดนสสี่จอ
คุดแดง
คูดแดง
นะก็
ครับผม
คุดแดงนี่ก็ปลอดภัยเรื่องแนวคงแนวเขตแล้วล่ะ
ครับ
ก็ ชัดเจนแน่นอนนะครับ
อ่า
นี่เลยก็เขตเราก็จะมาถึงตรงจุดที่มีตรงนี้เลย
มีเสาหินล้มอยู่
ใช่นะฮะชาพาเดินดูแนวนิดนึง
เสาหินล้มอยู่ครับผม
นะครับ
เนี่ยก็จะมีหลักชัดเจนอยู่แต่ว่าบางทีอ่ะไอ้เสาหินตัวเลขของโฉนดอ่ะมันอาจจะหายไปเพราะว่าอาจจะมีการถมหรือการไถมันจะกระเด็น
ก็มีการที่เขาเข้ามาใช้ประโยชน์นั่นแหละคือบางครั้งการอันนี้ก็
ครับผม
คือถ้า
มันอาจจะกระเด็นหลุดไปบ้าง
ใช่อย่างแปลงเนี้ยคือผมไปเช็คมาแล้วคือเนื้อที่มันเท่าเดิมนี่แหละแล้วก็อยู่ตรงนี้
ครับผม
นี่คือความปลอดภัยที่คุณซื้อกับทางโบรกเกอร์อย่างพวกเรา
ครับผม
คือมีการตรวจสอบมีการเช็คแนวเขตมีการเราตรวจสอบ ในเรื่องพวกนี้เราตรวจสอบไว้ให้อยู่แล้วก่อนเราที่เราจะรับทำการตลาดใช่ไหมพี่โอ
ครับ ใช่ครับผม
เราก็ต้องมีการตรวจสอบเข้ามานะครับ
ก็จะไปตรวจเบื้องต้นก็ดูว่าที่ดินอายัดไหมสามารถซื้อขายได้จริงไหมไม่ใช่ว่ามีโฉนด
ถูกต้อง ถูกต้อง
ลอยๆมาแล้วก็มาขายแล้วก็ต้องเช็คว่าเจ้าของเป็นใครประวัติดีไหมครับผม
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่
ที่ประวัติดีอย่างหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้มีประวัติไหมอะไรไหมคือเราต้องไปเช็คก่อนว่า
ถูกต้อง
หนึ่งเป็นยังไงเราจะได้ พอเราขายคุณภาพและขายความจริงให้ลูกค้า
ถูกต้อง
ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาเพราะอะไรเพราะ
ครับผม
เราทำไมต้องเช็คเพราะคนขายก็กลัว
ครับผม
นะ
<laughs> มีไหมถ้ามีได้ไปขอหวย
<laughs> ใกล้แล้วดิ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวล่ะก็อย่างแปลงนี้เดี๋ยวยอกจะไปแปะภาพมุมสูงให้ดูนะครับ
ครับ
ก็รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยจริงๆเลยแล้วก็ เข้ามาจากถนนหลักไม่ถึง50เมตรนะเลี้ยวเข้ามานิดเดียวจริงๆนะครับท่านใดที่กำลังมองหาไว้ใช้ประโยชน์ต่างๆใช้สอยประโยชน์ต่างๆเนี่ยลองเข้ามาดูแปลงนี้สำหรับที่ดินเปล่าสวยๆแปลงนี้นะ
อ่า ใช่ อ่า ครับผม
พี่โอเผื่อใครเพิ่งเข้ามาผมขอละเอียดสักหนึ่งรอบ็
ก ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินเปล่านะครับเนื้อที่1ไร่1งาน49ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ตำบลคุ้งตะเภาบ้านหัวหาดของเรานี่เอง
ครับพี่ ครับพี่ ครับ
ถ้าถนนหลักเข้ามาจากถนนหลักสาย11นะครับแยกคุ้งตะเภานะครับเข้ามา1กิโลครึ่ง
ครับ ครับพี่
ที่ดินของเราจะอยู่ซ้ายมือ
ซ้ายมือก็เข้าจากถนนหลักเข้ามาอีกไม่ถึง50เมตรแล้วกัน
ครับผม ครับผม
งี้ดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่โยกล่าวเข้าไปเบื้องต้นเมื่อกี้อย่างแปลงนี้เนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงนส4 ก
ครับผม
นะครับ
โอ้สวัสดี
ก็ พี่โยพูดให้ชาว TikTok ฟังหน่อยนะขอแบบนี่เลยวันนี้เราก็เข้ามาสำหรับ
โอ้เพื่อน TikTok ครับผม
ท่านใดที่เป็นในอยู่ในคอนเทนต์ TikTok นะก็
ครับผม
ของเราเป็นบริษัท
ก็
AM assets นะ
ใช่ฝากติดตามด้วย
ก็เป็นโบรกเกอร์ใช่
ครับผมมีทั้งเรื่อง
ดูแล
ตลกคบฮาก็
ถูกต้อง
ว่ากันไป
แล้ว ก็ไม่อยากให้ท่านใดที่กำลังมอง หาที่ดินสวยๆหรือว่าบ้านสวยๆหรือว่าการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์การลงทุนดีๆในจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
ครับผม ครับผม
เข้ามาพูดมาคุยมาปรึกษากันได้เพราะของเราเนี่ยราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกแปลงนะ
อ่า ครับผม
เข้ามาพูดมาคุยกันได้เลยยินดีรับทุกข้อเสนอแต่ที่สำคัญตอนนี้พี่โอยังไม่ได้บอกราคา
ครับ อ่า ครับผมแน่กับที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่1ไร่1 งาน49ตารางวานะครับกับราคาเพียงแค่
<laughs> ครับ ครับพี่
750,000 บาท
750,000 1 ไร่
ครับผม
1 งาน49 วา
ใช่
ที่เนินสวยนะหน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ย90
ครับผม
กว่าเมตร
ครับ
โอ้โห 750,000
750,000ก็ถ้า
ถูกนะ
เฉลี่ยก็ตกตารางวาละ
1,000 กว่าบาท
1,500
พันกว่าบาท
ประมาณ1,500
พันกว่าบาท
เนาะ
พอถ้า
ถูกกว่าอีกถูกกว่า1,500ตีสัก 1,500ใช่
พันกว่าบาท ถ้าเกิดไม่งบบอกเอ้ย750,000ไม่ถึงผมว่ารวมกัน2 คน3 คน4 คนนะมาแบ่งแปลงกันนะ
ครับผม สบายเลยนะ
แปลงละคนละหน้ากว้าง20 เมตรคูณ 30 เมตรนี่คือคุณเก็บไว้ได้เลยนะ
ใช่ เพราะว่าไม่ได้ห่างจากตัวเมืองเยอะด้วยนะห่างจากตัวเมืองจริงๆแล้วก็แค่ประมาณสัก
ใช่ 8 กิโล
8 กิโลครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงแล้ว
สาธารณูปโภคคุณไม่ต้องไปลงทุนแล้วอ่ะคือ
ครับผม อืม
มันมีครบหมดแล้วอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดแล้วด้วย
ใช่
มีเพื่อนบ้านมีอะไรครบหมดแล้ว
ใครที่กำลังมองหาที่สร้างบ้านงบน้อยๆเนาะรวมกันมา
ใช่ผมว่าเหมาะนะ
อ่า ครับผม
หรือว่าซื้อเก็บไว้ก่อน
แล้ว ใช
อ่นาคตโซนนี้ยังไงก็ราคาขึ้นไปอีกแน่นอน
แล้วที่สำคัญนะครับราคานี้ราคาโดยตรงจากเจ้าของนะ จากเจ้าของเลยนะ
ครับ
ครับผม
ก็พอดีวันนี้เดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังก็พอดีพาพี่คนหนึ่งเขาไปดูบ้าน
ครับผม
แกก็บอกเอ๊ะพี่ไปทางไหนก็เห็นแต่ป้ายน้องติดเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ครับผม
เปิดในเว็บดูสุดท้ายก็ไปก็เจอเนี่ยผมเลยแนะนำอย่างนี้ถ้าใครสนใจบ้านและที่ดินนะ
อ่า
เข้าไปที่ออฟฟิศ
ใช่
ไม่ร้อน ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมัน
ถูกต้อง
ไปเลือกชมดูก่อน
อ่า
ถูกใจแปลงไหนเรามีพนักงานพาไปเปิดดูพาไปชี้แนวเขตไปดูเอกสารกันก่อน
ครับผม
เพราะสุดท้ายก็ไปวิ่งดูเองก็ไปเจอป้ายเราอยู่ดี
หรือว่า ครับผม
นะ
หรือ ไม่ถูกใจในทรัพย์ที่เรามีแล้วก็มีแนะนำ
เอาฝากออเดอร์ไว้ได้
ใช่ฝากไว้
คุณมาสั่งออเดอร์ไว้
ครับผม
มีเข้ามาเราโทรโดยตรงจากเจ้าของ
ครับผม
เราโทรโดยตรงหาเลยว่าเฮ้ยพี่มีเข้ามานะคุณได้เลือกก่อนนะ
ใช่ อ่าครับ
นี่เลยก็อย่างที่บอก
แฟร์บอกราคาไปต่อได้เลยครับ
โอ้ใช่ครับแฟร์ครับ
ครับผมไปต่อ
ก็อย่างแปลงนี้ก็อย่างที่บอกอะหน้ากว้าง90กว่าเมตรเนี่ยแบ่ง3แปลง4แปลงเนี่ย
เพราะว่า
โอ้โหกำลังสวยนะ คนละ 2งาน
โซนนี้นะที่เราเคยขายไปเนี่ย
3 งาน
งานเดียวอะเรายังขายไปสมัยก่อนนะ
ครับ
เมื่อ6 ปีที่แล้วอะ
ครับ
งานเดียวอะ350,000
ถูกต้องมีประวัติการซื้อขายนะครับ
ครับผม
ใช่อันนี้เราไม่ได้มโนราคาขึ้นมาเองนะเพราะมีราคาซื้อขายจริงนะ
อ่า ครับ
ของเราเนี่ยที่เราตั้งขายเนี่ยคือราคาโดยตรงจากเจ้าของแล้วก็เป็นราคาที่มีข้อมูลการซื้อขายจริง
ครับ
นะครับก็ฝากแปลงนี้ไว้ด้วยกับเนื้อที่1ไร่1งาน49
อ่า ก็
วาเพียงแค่750,000 ครับผมบ้านหัวหาดนะ
ครับผม ถ้า ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาสอบถามนัดชมหรือว่า
ครับ
คุยรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร
ครับ
0892150222 แล้วก็เบอร์ที่สำนักงานนะครับ 055441456 นะครับ
โอ้นี่เพื่อนบ้านนะอย่างที่ผมบอกนี่มีคนเข้าออกตลอด
ครับผม หรือจะเป็นช่องทางไลน์ หรือ Facebook นี่อันนี้ก็สบายๆนะกันเองเอ๊ะเมื่อกี้พนักงานเขา จะไฟกับเราป่ะ
ไม่
ท้าดวลป่ะ
ไม่คนบ้านเรานี่ใจดีโอ้นี่ผม
อ๋อ เดี๋ยวคนที่อื่นมาบอกเอ๊ะยักษ์เอ๊ะจะเอาเหรอจะเอาไม่ใช่เขาทักทายเป็นการทักทายของบ้านเรา
โอ้ ไม่ ทักทายสวัสดีครับใช่ไงสวัสดีครับ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเอ๊ะ
คิโรเซมาเซ มาเซมาเซ
เอา เดี๋ยว
<laughs> no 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 บ้า
ก็
คนอุตรดิตถ์น่ารักงี้ว่ะ
ครับผม
คือแล้วก็อย่างอุตรดิตถ์เนี่ยทำไมคนถึงชอบมาอยู่ตอนปลดเกษียณกันอะไรกันนะ
อ่า
เพราะอันดับแรกค่าครองชีพถูกอันดับสองผู้คนน่ารัก
ถูก
อยู่กันแบบชาวบ้านอ่ะงี้ดีกว่า
ครับผม ใช่เพราะว่าเป็นวิถีชุมชนชาวบ้านตั้งแต่ดั้งเดิมเพราะว่า
นะ ถูกต้อง
ส่วนน้อยนะที่จะมีคนที่อื่นเข้ามาอยู่
ไม่มีคนที่อื่นเข้ามาอยู่แต่ทางที่เนี่ยก็
ใช่
ต้อนรับเพราะเขาอย่างที่บอกอ่ะคืออย่างคนอุตรดิตถ์ความแข่งแย่งชิงดีหรือว่าการแข่งขันค่อนข้างจะต่ำหน่อย
ครับผม
คือก็ยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ขอเดินไปขอน้ำกันกินได้อย่างนี้ดีกว่าพี่
เนี่ยลูกมะพร้าวตั้งอยู่นี่เอาไปเลย
ได้เลยนะ
ได้เลย
ก็เอาไปทำไมล่ะประเด็น
<laughs> ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่
ทุกช่องทาง
แล้วก็ฝากแปลงนี้ด้วยแล้วก็ใครที่สนใจเพิ่มเติมไงก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์แปะรายละเอียดต่างๆเนี่ยภาพมุมสูงหรือว่าเป็นพวกรูปแปลง
ครับผม
เดี๋ยวผมแปะให้ใต้โพสต์แล้วกันในคอมเมนต์นะ
ครับผม
สำหรับแปลงนี้สวยนะครับไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆนะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยว
ก็วันนี้ก็พอแค่นี้
แก้ตัวหน่อยวันนั้นคำคมแฟนๆ
ฮะ
FC บอก
ฝืนเหรอ
แฟนบอกยังไม่เข้าใจนอนไม่หลับมา2 วัน
อ๋อ
นอนไม่หลับมา2 วันนะ
อ่ะเอาซะหน่อย
เอา ซะหน่อย
เมื่อวานคืออดีต พรุ่งนี้ สุดอย่างรู้ วันนี้
อ้าว
คือปัจจุบัน มันดีที่สุดแล้วครับ
โอ้โหเนี่ยก็คือบอก ให้อยู่กับปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับผม
นี่เลยนี่เอาง่ายๆสรุปง่ายๆคืออยู่กับปัจจุบันนะก็นี่เลยแปลงนี้ไม่ต้องแล้วราคาปัจจุบันแล้ว
ครับผม
<laughs> มาเลยแปลงนี้สวยๆนะครับมาให้เราทาฮะ วนดูบรรยากาศสักหนึ่งรอบนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุน
ครับผม
AM assets ที่ดีเสมอมานะ
ครับผม
ก็อย่างเราก็พยายามจะผลิตคอนเทนต์แล้วก็ การบริการให้ทุกคนประทับใจเหมือนเดิมนะครับ
ก็ ฝากช่อง TikTok ไว้ด้วยนะครับ
ใช่ ครับผมไปกดไลค์กดแชร์นะครับฝากขอบคุณทุกท่านครับแปลงนี้สวยครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ